วันนี้ก็ เดิม ก็จะมารีวิวเซิร์ฟ minecraft เข้าไปค่อยเจอกันอีกที โอเคบอกยังไงนะเรียบร้อย โอ้ยโดด เซิร์ฟนี้ก็เปิดใหม่เปิดใหม่ เพิ่งจะเข้ามาเล่นบอกให้อัด ก็เลยอัดให้ อะไรเนี่ยตอนนี้ทางเรารับสตาร์ท โอเค พวกเราสร้างสปาวกันต่อ ผมได้ อภัย หนึ่งขอไอกัน มาแวะ ดึงดึง ใครจอยเกม ลองเช็คก่อน M M O E มัน ยังไม่ได้ ขอ O P อืม อืม หนึ่งขอ โอ พี ก่อน โอเคเขาบอกว่าได้ เราเข้าไป ว่าจะให้ตอนไหน โอเคได้แล้ว เปลี่ยนเกมโหมด เกม แบบรวดเร็ว หน้า แค่นี้ก็ได้ โอ พี แล้ว <coughs> โอ้ยเจ็บคอเหมือนกันเนี่ย มานู่นดีกว่าโอเค โอเค นี่นะ เดี๋ยว ลงไปทำป้ายนี่ก่อน ที่ตรงนี้ก่อน เอ้ยผิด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  อืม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  อืมอืม โอ้กดผิด ไม่ได้ อ้าว อืม <coughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไร เดี๋ยวทำอะไรเสร็จเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งโอเค โอเค ว้าบอ้าว ไม่มี โอเควันนี้ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาแค่ มาแค่ รีวิว ตอนแรกๆของเซิร์ฟ แรกของเซิร์ฟ ก็ยังไม่มีอะไรมาก ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับบ๊ายบายอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม บ๊ายบายบ๊ายบาย กดไลค์ให้ด้วยนะคลิปนี้ ทำไมไหม